มุงคล หมายถึงการประกอบพระราชพิธีฉลองพรัสเวตฉัตรสิธิราชกกุฏพันธ์พระแสงประจำราชการจากกระทำในวันซึ่งตรงกับวันพระบรมราชาพิเศษสเสวยราชาสมบัติตามราชาประเพณีพระราชพิธีพระบรมราชาพิเศษมีมาตั้งแต่สมัยโบราณดังที่ปรากฏหลักฐานในหลักศิลาจาลึกพ่อขุนรามคำแหงมหาราชว่าในสมัยสุโขทยัยมีพิธีต้อนรับประมุขของแผ่นดินอย่างมโหฬาน ตั้งแต่ที่พ่อขุนผาเมืองอภิเศกพ่อขุนบางกลางหาวขึ้นเป็นผู้ปกครองเมืองสุขโขทยัยสำหรับสมัยอุทยาก็ปรากฏหลักฐานตามพงศ์สวดานว่าพระมหากษัตริย์ในแผ่นดินอยุธยาเมื่อมีการเปลี่ยนองค์พระมหากษัตริย์ทั่วทั้งเมืองจัดให้มีพิธีเฉลิมฉลองอย่างเอกเกลิกใหญ่โตไปทั่วทั้งพระนะคร สมัยรัตนโกสินทร์พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชก็ไม่ได้ทรงลาทิงพระราชพิธีพระบรมราชาพิเศษทรงโปรดเกล้าให้ตั้งคณะกรรมการพระราชพิธีพระบรมราชาพิเศษให้มีความถูกต้องตามระเบียบแบบแผนและทรงต้องการให้ยึดถือเป็นระเบียบแบบแผนในรัชการต่อไปวันฉัตรมงคลเริ่มมีครั้งแรกในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว วันฉัตรมงคลในปัจจุบันคือวันที่รำลึกถึงพระราชพิธีบรมราชาพิเศษเป็นพระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์จัก,กรีและราชอาณาจักรไทยของพระบาทสมเด็จพระบรเมเ์เทระรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ์พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จขึ้นเถลิงถวัลย์ราชาสมบัติเป็นรัชากาลที่10บต่อจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนะกาธิเบศมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรม,มนาถบพิตร พระราชพิธีบรมราชาพิเศษในรัชกาลที่สิบแบ่งการพระราชพิธีออกเป็น3ส่วนประกอบด้วยพระราชพิธีเบื้องต้นพระราชพิธีเบื้องกลางและพระราชพิธีเบื้องปลายพระราชพิธีเบื้องต้นได้แก่พิธีพลีกรรมตักน้ําจากแหล่งน้ําศักดิ์สิทธิ์พร้อมกันทั่วประเทศพิธีทําน้ําอภิเษกณพระอารามหลวงประจำจังหวัดพิธีเสกน้ําอภิเษกรวมณวัดสุทัศเทพวาราม พิธีจารึกพระสุพรรณบัตรจารึกดวงพระบรมราชสมภพแกะพระราชลัจกรและจารึกพระสุพรรณบัตรพระบรมงนะวงศ์ณวัดพระศรีรัตนศาสาศดารามพระราชพิธีเบื้องกลางได้แก่พิธีทรงพระมุลธาพิเศษณนะชาลาพระที่นั่งจกักรพรรดิพิมาน พิธีถวายอภิเษกพิธีเฉลิมพระปรมาภิไธยพิธีรับเครื่องราชาก,กุตภภัณฑ์หัตติยราชวราพร์และพระแสงพิธีการเสด็จเรียบพระนครโดยขบวนพยุหะยาตราทางสถุลมาและการเสด็จออกมหาสมาคมรับการถวายพระพรชัยมงคลพระราชพิธีเบื้องปลาย เป็นการเสด็จพระราชดำเนินเรียบพระนครโดยริ้วกระบวนพยุหัดย่าตราชนมามอย่างไรก็ตามเนื่องจากวันฉัตรมงคลถูกกำหนดขึ้นตามวันบร,รมราชาพิเศษโดยพระบาทสมเด็จพระวชิรก้าเจ้าอยู่หัวทรงพักลุณาโปรดกล้าวให้ตั้งการพระราชพิธีนี้ในวันที่4-6พฤษภาคมพุทธศักราช2562โดยพระราชพิธีบร,รมราชาพิเศษ อย่างเป็นทางการจัดขึ้นในวันที่4พฤษภาคมพุทธศักราช2562และในปีต่อๆไปให้ถือว่าวันที่4พฤษภาคมเป็นวันฉัตรมงคล